พบกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสุ่มสกายไดฟ์ผู้พิทักษ์รัตติกาลกัน หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าสกายวิงนั่นแหละครับทุกคนบอกเลยนะครับผมว่าโคตรจะเท่ตอนลงมาจากเครื่องบินก็จะพุ่งลงมาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนเออมาครับผมมาดูกันนะครับว่าพี่เงินเนี่ยจะหมดตู้หรือเปล่านะครับทุกคนอันดับแรกก็เลือกของสองชิ้นที่เราไม่จำเป็นก็เอาออกไป แล้วก็เริ่มหมุนในราคาเก้าเพชรเลยครับทุกคนมาดูครับออกหรือเปล่าตึบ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 ไม่ออกนะครับทุกคน <laughs> คนว่าเป็นเงินหมดเท่าไหร่นะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆหมุนกันต่อไม่รอแล้วนะครับมาดูกันนะครับผมว่าพี่เงินเนี่ยจะหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ยังไม่ออกนะครับทุกคนออกไหมออกไหมก็ยังไม่ออกนะครับทุกคนไหนกดอีกทีนึงออกไหมออกไหมก็ก็ก็ยังไม่ออกนะครับออกไหมออกไหมไม่ออกนะครับออกไหมออกออกไม่ดูครับทุกคนไม่หมดตู้โอ้โหนะครับทุกคนพี่เงินไม่หมดตู้นะครับเออพี่เงินก็หมดไปนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพชรเองนะครับทุกคนแต่ถ้าใครดวงไม่ดีนะครับผมก็หมดตู้ในราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง diamond โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มสกายไดนะครับผู้พิทักษ์รัตติกาลนี่เลยนะครับผมสกายไดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพอลงจากอ่าเครื่องบินนะครับมันก็จะแบบพุ่งลงมาเท่ๆเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมีอะไรมาใหม่ๆเพื่อนจะมาสุ่มให้ทุกคนดูอีกนะครับ